เนี่ยได้ปะทรงผมน้ำพุ
โอ้โหใครบอกว่าน้ำพุอ่ะมันหมาพุดเดิ้ลเลย
เฮ้ยว่าเขาเหรอ
เว้ยเขาหยอกหยอกเล่นนะ
นี่ไงหนังสือละ
ฮะ
หนังสือเขาไงเขาไว้อ่านไงแบบว่างๆอะไรเงี้ย
โอ้โห เขาว่าตัวเองอ่ะน่าจะซ้อนดีกว่ามั้ง
ซ้อนเหรอ
ใช่
โหย
ก่อนที่เตตันจะมาคบกับแก เตตันเคยผ่านฉันมาก่อนจ้ะสารรูปอย่างแกนะ สู้ฉันได้สักครึ่งหนึ่งไหม
แฟนเนิร์ด ปะทะ แฟนสก๊อย
แกดูดิพอวันหยุดอะ หายกันไปหมดเลย
ใช่แกเหลือแค่พวกเราสองคนนี่แหละ
ใช่ฉันก็เริ่มเบื่อขี้หน้ากันแล้วเนี่ยถ้ามีแฟนนะฉันจะไปอยู่กับแฟนไม่อยู่กับแก
ใครจะอยู่กับแกเฮ้ยแกนั่นใครอะ
แต่นั่นนี่มากับใครอะ
แหมแต่ตั้น
อะไร มาตัวเองขึ้นมาก่อนระวังนะ นี่ทุกคนเราอ่ะอยากจะแนะนำแฟนของเราให้รู้จักนะ นี่ออมแอมแฟนใหม่เราเอง
วันนี้ทุกคน
แหม เดี๋ยวนี้คบเด็กเนิร์ดเหรอไททัน
ใช่
ใช่เด็กเนิร์ดเนี่ยเรียบร้อยสุภาพมากเลยน่ารักมากงั้นเราไปกันนะจะพาใครไปดิ
จ้าไปเลยจ้า
จ้า แหม มีแฟนใหม่ทิ้งพวกเราเลยอ่ะดูดิ
ไม่เห็นหัวกันแล้วเนาะวันนี้ร้อนมากฉันจะตาย
จริง ฉันก็ร้อน
โอ๊ยแกเสียงแล้ว
ฮัลโหล
อ้าวตั้น มากับใครเนี่ย
คนเนี้ยแฟนใหม่เราแฟนเราอะสวยใช่ปะล่ะ
แล้ว เมื่อเช้าใครอะไททัน
เมื่อเช้าใครอะตัวเอง
ไม่มีอย่าไปสนใจเลยไอ้พวกขี้อิจฉาโอ้ย
อย่าให้รู้เลยกัน ไม่งั้นมีเรื่องตกแน่หลังเซเว่น
ระวังรถไฟชนกันนะ
โอ้ยแม้ว่าพวกเราขี้อิจฉา ขี้อิจฉาตรงไหน
อิจฉาอยู่อยากมีแฟน
ไปดีกว่าแก
แต่งตัวแฟนเนิร์ด
ตัวเองว่าเขาใส่ชุดไหนไปเที่ยวคืนนี้ดีอะระหว่างอันนี้กับอันนี้ ตัวเองช่วยเขาเลือกหน่อยสิว่าชุดไหนดีอะ
ชุดนี้ก็น่ารักชุดนี้ก็น่ารักอีก แต่ตัวเองอ่ะก็น่ารักใส่ชุดไหนก็น่ารักไปหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่
งั้นเขาใส่ชุดเดิมนี่แหละได้ปะ
ได้ครับ
แต่งตัวแฟนสก๊อย
ตัวเองว่าเขาควรที่จะแบบมัดจุกอย่างนี้ป่ะแบบมัดจุกที่เสื้ออย่างนี้อ่ะ
มัดเลยขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลย
อุ้ยตัวเองชอบงั้นเหรอได้ อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
ไปแหวนกัน
ทรงผมแฟนเนิร์ด
ตัวเองทำอะไรอยู่อะ
เขาถักเปียอยู่อะน่ารักเปล่า
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
ขอบคุณนะ
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วตัวเองไปเที่ยวกันดีกว่า
ไป
ทรงผมแฟนสก๊อย
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนตัวเองเขาขอผูกผมก่อนได้ปะ
ทำไมอ่ะ โอเคจะถักเปียว
ไม่ใครจะบอกว่าถักเปีย ผมถักเปียไม่เข้ากับสกอยอย่างเรา ได้แล้วทรงผมเขา เป็นไง
อือหือ
ชอบปะเนี่ยได้ปะทรงผมน้ำพุ
โอ้โหใครบอกว่าน้ำพุอ่ะมันหมาพุดเดิ้ลเลย
เฮ้ยว่าเขาเหรองอนละ
เว้ยเขาหยอกหยอกเล่นนะ
ไม่เป็นไรให้อภัย
ครับ
อ่ะงั้นเตงไปเลยไปวันกัน
ไป
รอไม่ไหวแล้ว
เกาะให้แน่นนะ
เออ
แต่งหน้าแฟนเนิร์ด
เฮ้ยทาแป้งซะหน่อยดีกว่า
แต่งหน้าแฟนสก๊อย
แต่งหน้าแต่งตาสักหน่อยดีกว่าต้องหน้าขาววอกวอก แล้วก็ทาลิป ปากต้องแดง แล้วก็กรีดอายไลเนอร์เข้มๆ อุ๊ยแค่นี้ก็เลิศพร้อมไปวันละ
กระเป๋าแฟนเนิร์ด
เฮ้ยตัวเองก็ลืมกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเขาขอกลับไปเอาก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเขาอะรอตรงนี้นะเดินดีๆนะตัวเอง
โอเค เองเขามาแล้วเนี่ยเขาได้กระเป๋ามาแล้วเนี่ย
โอ้โห ว่าแต่ทำไมตัวเองต้องไปเอากระเป๋าด้วย
อ๋อก็ในกระเป๋าเขาอ่ะมีนี่ไง
อะไรอ่ะ
หนังสือไงนี่ไงหนังสือนะ
ฮะ
หนังสือเขาไงเขาเอาไว้อ่านไงแบบว่างๆอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่ไปเที่ยวนะเนี่ยเอาหนังสือไปด้วยเหรอ
ใช่ไงก็เวลาว่างๆไงเขาจะได้อ่านไง
นี่ตัวเองกลับบ้านอ่ะค่อยอ่านก็ได้เนาะ เนี่ยเราไปเที่ยวกันดีกว่าไป
กระเป๋าแฟนสก๊อย
ไปตัวเองขึ้นรถกันเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมกระเป๋ามันเล็กจังเลยอ่ะ
กระเป๋านี้อะนะ
ใช่ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย
ก็ใส่ได้นะก็เนี่ย
โอ้โห
ลิปสติก ปากต้องแดงปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเข้าใจปะแตง
อืม
เนี่ยดู
โอ้โห โอ้โห แค่นี้ยังแดงไม่พออีกเหรอ
ต้องให้แดงกว่านี้
โอ้โห
ไปซิ่งกัน
ไป
อยากแวนส์ไม่ไหวละ
ท่านั่งรถแฟนเนิร์ด
เมื่อไหร่จันจะมาเนี่ย
แฟนไททันนี่แก
ไปทักทาย
ทักทายหน่อยปะ
ไป
มารอใครหรอ
เรามารอแฟนอะ
แฟนหรอแฟนเธอคือใครหรอ
ที่เธอแกล้งโง่ไม่รู้หรือเปล่าอะ
แหมได้
เฮ้ยแก
แก เริ่มก่อนผิดก่อนนะแก
ก็มันก่อนอะ
ใครบอกว่าเด็กเนิร์ดไม่ร้ายนะแอบร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเลยป่ะ
อ้าวก็ไม่อยู่ขวางทางเองนี่ ไปดีกว่าตัวเองระวังสองคนนี้นะดูอย่ากระหมาดิ
โอ้ย
ปากอะระวังเถอะ
นั่งแล้วใช่ไหมตัวเอง
ใช่ อะไรก็ได้
แหม
แหมนั่งแบบผู้ยุงผู้หญิงนั่งแบบนี้ก็ได้
ถ้านั่งรถแฟนสก๊อย
ตัวเองเท่มากอะ Oh my god Honda โอ้โหรถสวยมากเฮ้ย
โคตร
สวยมากเลยอะพร้อมขับแล้วนะเตงบ๊ายบาย
เพราะว่าตัวเองอะน่าจะซ้อนดีกว่ามั้ง
ซ้อนเหรอ
ใช่
โหย ก็ได้แต่เขาวหลังขอยืมรถไปขับไปหาเพื่อนหน่อยนะ
โอเคได้
โอเค ไปเลยค่ะพี่
ไป
จำท่าทางอะไรเมื่อกี้อะ
คือแฟนคนนี้ของไททัน สุดมาก
สกอยสุดๆอะแก
ใช่แก
ดูท่านั่งดูท่านั่งแกลองทำท่าเหมือนนางดิ
โดนท่อรถแฟนเนิร์ด
นะ ถึงแล้วตัวเองลงระวังนะเดี๋ยวโดนท่อ
ขอบคุณมากนะที่มาส่งเขาอ่ะ
ครับงั้นขอกลับบ้านก่อนนะ
ขับรถดีๆนะ
ครับ
โดนท่อรถแฟนสก๊อย
จะไปเล่นแมว จะไปเล่นแมวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็นไรอ่ะ
มันโดนท่อรถนะดิ
โอ้ย
โอ๊ย
เจ็บมากไหม
เจ็บนะแต่ก็ทนได้แค่นี้จุบจิบมากสำหรับสกอยแต่เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
โดนโจรปล้นแฟนเนิร์ด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอามาเอามา
ไป ไป ไปไปใครก็ได้ช่วยด้วยไป ไป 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 ไป
เสียงใครวะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยตัวเองระวังนะ
ไอ้โจรกระจอก
โอ๊ยฝากไว้ก่อนเลย
มาดิ นี่อ่ะ
ขอบคุณนะ มาช่วยเขาอ่ะ
นี่ทีหลังอ่ะระวังหน่อยนะ
ก็ เขาตกใจหมดเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะไปเข้าบ้านดีกว่าไปเนี่ยแม่ตัวเองเป็นห่วงแล้ว
ตัวเองเข้ามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวแม่เขาก็ดูหรอก
ลืมไป เดี๋ยวปิดประตูให้นะ เกือบไปแล้ว
โดนโจรปล้น แฟนสก๊อย
กุญแจบ้านอยู่ไหนเนี่ยโถ่เว้ยกระเป๋าก็เล็กเกิน อย่าทำอะไรฉันนะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงคุ้นๆว่ะ เฮ้ย
อย่าทำอะไรหนูเลยคะ
หยุดนะเอาบอกแฟนฉันขึ้นมานะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอามาแล้วเว้ย
พี่พอแล้วพี่พอแล้ว พี่พอแล้ว
เฮ้ยรีบรีบเฮ้ย รีบด้วยสวยนี่ของฉัน
พาไปเจอเพื่อน แฟนเนิร์ด
นี่เดี๋ยวนี้เพื่อนเขามานะ
เพื่อนตัวเองเหรอ
ใช่นู่นไงมาแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะ
อ้าวนี่รู้จักกันด้วยเหรอ
แน่นอน
ใช่รู้จัก
เดี๋ยวเรามานะไปเข้าห้องน้ำก่อน
นะ
ไปนะ
บ๊ายบาย อย่าแกล้งทำตัวเป็นคนเรียบร้อยหน่อยเลย ฉันรู้ว่าแกไม่ได้คนแบบนี้คิดว่าเขาชอบคนแอ๊บแบ๊วอย่างแกมากหรือไง อย่าทำแอ๊บหน่อยเหอะ พอจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ชอบคนที่แซ่บ เหมือนฉันแหม ทำมาถักปงถักเปีย เมื่อก่อนฉันก็ผมยาวเหมือนแกนั่นแหละ ทำไมเข้าน้ำเร็วจัง
ก็ไปฉี่เว้ยไม่ได้ขี้
แหม พูดดีๆก็ได้ ให้น่ารักเหมือนเมื่อก่อนไง
เหรอแต่เนี่ยแฟนเรานะ
พาไปเจอเพื่อน แฟนสก๊อย
นี่ตัวเอง
จ๊ะ
เดี๋ยวเนี้ยเพื่อนเข้ามานะ
เพื่อนเหรอ
ใช่
ผู้หญิงผู้ชาย
ฉันเองไงค่ะ
นี่แหละเพื่อนเรา
ใช่ และก่อนหน้านั้นก็เคยเป็นมากกว่าเพื่อนด้วย
คนนี้มันคนเดียวที่ตบหรือเปล่าวะแล้วทำไมเต้ต้องเรียกเพื่อนมาด้วยอ่ะ
พอดีว่าเขาอยากรู้จักตัวเองไง
ฮะ รู้จัก รู้สึกว่าเคยรู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วนะ
ดีละรู้จักกันเข้าไว้ก็ดีเผื่อทีหลังจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
เที่ยวด้วยกัน
ใช่
กับอีนี่นะ
ใช่อ่ะโอเคอย่าเพิ่งทะเลาะกันเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน แป๊บนึงนะ
ก็แค่ คนเก่า
ก็แค่ คนแทนคนเก่า ไม่ได้ขา
เอาตัวสกปรกของแกออกมาจากตัวฉันนะ
ตัวเองสะอาดมากมั้งทำตัวเหมือนสก๊อยดูมันสกปรกอะไรอย่าง
สกอยไม่ได้แปลว่าสกปรกนะจ๊ะ
เรื่องเลยพูดอะไรกันอ่ะ
เปล่า ก็แค่ว่าจะวางแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนไง
เที่ยวคืนนี้เลยไหม
คืนนี้เหรอเตง
ถ่ายรูป แฟนเนิร์ด
ตัวเองถ่ายรูปเขาหน่อยดิ
โอเค โอ้โห ทำไมมีแต่ท่าเดิมอ่ะ
ก็เขาทำเป็นแต่ท่าเดียวอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวหลังเขาค่อยสอนแล้วกัน
ถ่ายรูปแฟนสก๊อย
เตงถ่ายรูปกับเขาหน่อยได้ปะ
มาดิ
มา fit check นะ fit check อุ๊ย จ้าบมาก สวยมากเลยอ่ะ
โดนรังแกแฟนเนิร์ด
เน่ ยิ้มทำไม
ใช่ ยิ้มทำไมฮะ แหมคิดว่าเบลมากเหรอ
ใช่ทำเป็นถักเปีย
หุบยิ้มเลยนะฉันไม่ชอบหน้าแก
แล้วเธอจะมาหาเรื่องทำไมเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรอ่ะแค่เหมือนขี้หน้า
<coughs> ฉันจะบอกแกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ ก่อนที่เตตันจะมาคบกับแก เตตันเคยผ่านฉันมาก่อนจ้ะสารรูปอย่างแกนะ สู้ฉันได้สักครึ่งหนึ่งไหม
จริงแก ผมแกก็ยาวถึงเอวมากกว่า ถักเปียได้ด้วยนะ แถมยังเอวบางอีกด้วย
ที่เตตันคบกับแก หรือว่าเตตันหลอกแกต่างหากล่ะ <laughs> แก อันนะจับ
ยังจะเย็บอีกเหรอ
จับมัน
เฮ้ยแก จับเลย
มันอ่านมากแน่เลยแก
โอเค
ปล่อยนะ
โอ๊ย เอาอีกแก สมน้ำหน้า
ไปแก
ทำไมมีแต่คนแกล้งฉันเนี่ย
โดนรังแกแฟนสก๊อย
หยุด
เจอและสกอยแฟนใหม่ไตตัน
รู้ตัวไหมว่าทำตัวสกอยสกอยอ่ะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะก่อนที่ไตตันจะได้โคกับแก ก่อนหน้านี้ ไตตันมันโคกับฉันอย่าง
แล้วไงตอนนี้ไตตันน่ะเลือกฉัน ไม่ได้เลือกแกดูสารูปตัวเองซะด้วย
พูดอะไรระวังปากไว้ด้วยนะ
เอ้าก็จริงไหมล่ะดูมันสิฉันมีดีอยู่ตั้งเยอะ
แกแก
จับมัน ปากดีมากใช่ไหมคะ มานี่
แม่ มาดิ
นี่แก แก แก
แล้วข้าวหลังก็อย่ามาสู้กับคนอย่างฉันแล้วกันเลย
หนีเที่ยวแฟนเนิร์ด
ออมแอมออมแอมออมแอม
อ้าวไททันมีอะไรหรอ
ไปเที่ยวดีกว่าเราอะมารับเธอไปเที่ยวกัน
อย่าเสียงดังดิเดี๋ยวแม่เราได้ยิน
รีบออกมาเลยมาดิเดี๋ยวเราพาไปเที่ยว
ไม่ได้อ่ะเราต้องอ่านหนังสืออีกอ่ะแล้วก็อีกอย่างเราไปไม่ได้ด้วยแม่ไม่ให้เที่ยวกลางคืนอ่ะ
โธ่แป๊บเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะไปก่อนนะแม่เรามาแล้วอ่ะ
โอ้ยเด็กเนิร์ดไม่ได้เรื่องเลย
หนีเที่ยวแฟนสก๊อย
บัว บัว ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไป
ได้เลยค่ะ รับ
เฮ้ย ปีนมาเลยปีนมาเลย
แป๊บนึงดูต้นทางก่อน
เร็ว รอดไหมระวังรั้วหักนะเดี๋ยวแม่ด่าเร็ว ปีนมาเลยโอ้ยระวังระวัง
โอ้ย ไป
ไป ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
จับมือแฟนเนิร์ด
โอเคไม่จับละ
เอ้ารีบไปไหนอะตัวเอง
จับมือแฟนสก๊อย
จะจับมือเหรอ ตกใจอะไรก็จับเลยดิ จะเขินๆทำไม น่ารักอะ จอด
ว่าไง
พอดีรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบไม่ไหม้ขาไงไม่รู้เลยอะ
ใช่เหรอ
เออดิ โอ้ย
บัวถอยแล้ว
ถอยฝั่งนี้
โอ้ยร้อน
เอาใหม่เอาใหม่บัว
เลย เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ยอะไรแกเป็นที่ไร
แกเป็นใครแกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
เดี๋ยวจับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแกเป็นใคร
ขึ้นมาด้วย
อะไร
เอากระเป๋าแฟนฉันขึ้นมา
อะไรของฉันโอ้ย
พี่พอแล้ว
ฝากไว้ก่อนเลย
ฝากไว้ก่อนเลย
ขอลิฟต์หน่อยเอาเอาว่าปากจัดไปนี้จัดมัน แก
มานี่เลย
มาละฟัง
เอา
ไป